นะครับก็จะกลับมา แปะ เอ้ยกดผิดก็ อะไรอ่ะ กด ครับมา อยากให้เจอกันถ่ายคลิปใหม่ เดี๋ยว กด อ่ะ เฮ้ย เขาไม่ได้เหรอ เฮ้ยเขาได้ดิ เอา ใส่ มาต่อเลย โอ้โห เดี๋ยวราคาปะเนี่ย โอ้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 อ่ะ เฮ้ยตอนนี้เหลือ10 วิเดี๋ยวก็จะหลุดแล้วว่าอ้าวเว้ยกำอ่ะ ตามลาเกย กำ ไม่หลุดล่ะ ไม่ดีว่ะไม่หลุด ว่าแล้ว กลับมานะครับ เนื่องจากไปเจอมานะโปรแกรมนี้นะครับ มันชื่อว่าบัตโบ บ้าตายไม่ได้เดี๋ยวที่จริงได้ intro นะแต่เอาใส่ไม่เป็นแล้วโหลด intro ไม่ได้ เดี๋ยวคนจะมาปลอมเป็นผม โอเคมากันต่อเลย จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ โอเคมีแอดใหญ่นะครับแอดใหญ่ก็คือแอดทินนะครับเปลี่ยน skin อะไรอันนี้ยัง bug อยู่นะครับ เป็น bug นะครับถุย bug เดี๋ยวบอกก่อน โอเค บอกเรียบร้อยโอเคโอ้โหโคตรแหลกเลย โอเคมา จะให้ดู skin ผมนะครับโอเคจาก เดี๋ยว เฮ้ยบ้างไหม แป๊บ นี่ครับ skin ผมให้เต็มตาเลยครับ ตึด แล้วมาดูส่วนของ info กันนะครับ เฮ้ยแหลกจังเลยวะ นี่เอาเว้ยอันนี้ เกินข้างเขียนไหนบอกใครนะ info มันหรือ info ผมจำไม่ได้ กำแหลกแหลกแหลก โอเค นี่ครับตอน VIP ก็เติม VIP ธรรมดา100ทูครับ VIP 150ทูครับอันนี้ UT ULTAR บวก200ทูนะครับ อันนี้ ถ้าเข้าใจ I F เอา ไว้ถ้าอยากได้ติดต่อไลน์แอด โอเค อันนี้คือไอ้พวกเซตมาอ่านกันเองครับ info นะครับ นี่ครับ 5เดี๋ยว 1,000 sub ได้รับยศทูนะติดต่อเฟซแอดเทนนะครับ เดี๋ยวมันก็แหลกแบบนี้ เนื่องจากมีคนให้นะครับดาบเพชรเอนชาร์ดเนี่ย โอ้โห เนื่องจากเซิร์ฟนี้เดี๋ยวทิ้ง IP ลิงก์ไว้เฮ้ยทุย IP ไม่ได้อะไรนน ใจวะ แป๊บ ส่วนวาร์ปนะครับก็อันนี้ วาร์ป PVP อันนี้วาร์ปมีวาร์ปเฮานะครับสองเฮานะครับก็ ดูส่วนนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่รู้อะไรอ่ะ เดี๋ยว ครับเพราะเราต้องมีซื้ออาหาร เพราะเราก็ ไม่ซื้ออาหารถ้าวิ่งอ่ะหลอดอาหารจะลดเลยนะฮะ ยังไม่เปิดให้บริการ เหยียบพร้อมเข้าไปยังเฮ้ยไม่เข้าใจว่ะ อ้าวเว้ย อ๋อกับสปามีไว้ทำแมวเนี่ย นะฮะแต่ก็มีอีกเดี๋ยว เฮ้ยอยากขึ้นมากดิเว้ย เดี๋ยวจะปิดแชทดีไหมเนี่ย เดี๋ยวขอปิดแชทก่อน โปรโมทเซิร์ฟได้ตังในเกม ส่งภาพหลักฐานมา โอ้โห เต็ม มาเอา channel กูก็พอแล้วมันเนี่ยโอ้ย มาดูส่วน ที่ซื้อของมันนะ โอ้ยโอ้ยแหลก นี่คือพวกของฟรีเฮ้ยนี่กูตกแล้ววะเอ้ยไม่ตายครับอันนี้ของฟรีราคาถูกๆนะครับนี่เนื่องจากลง texture pack นะ ในแอปเสกของนะครับ ส่วนใหญ่แอปเปิลจะขายตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ คำสั่งน่าไปดูที่ info อันนี้คือของไม่ฟรีนะฮะ โอเค โอ้ยโอ้ยแหลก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  เฮ้ยเดี๋ยวมันแหลกจังเลย โอเค คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ sub ครับ สับตะไคร้ นี่จะสับตะไคร้กินยังไง โอ้บ้า โอ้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 ย อะ จะจบคลิปอยู่ไหมนะ แป๊บนะ หุย เดี๋ยว เขาอยากวางของแบบนี้ได้ วางยังไงในเซิร์ฟผมยังทำไม่เป็นเลย โอ้ช่างหัวมัน ทำไมต้องส่งภาพหลังทำให้แอดวะ เออ แค่เอาลงคลิปให้ดูแล้วให้คลิปเรื่องคลิปให้ดูแค่นี้จบสิ้น เดี๋ยวนี่คือสไลเดอร์แบบ จุด F A F K ไม่ค่อยเก่ง เฮ้ยสไลเดอร์เล็กเหรอถุย นี่คือเรือนะครับคือเรือ อ้าวเฮ้ยกำตามสนอ เดะ แต่ของไม่ตกนะฮะ โอ้จบคลิปดีไหมเนี่ย อ่ะ นี่ผมก็ลาตัวไปก่อนครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนื่องจากเวอร์2นะครับ ก็จะทำคลิปนะครับถ้าไม่ทำคลิปก็ ไม่เป็นไรนะครับจะเพิ่งตั้งใจเผื่อเวอร์1อาจจะกลับมาก็ได้นะฮะ เวอร์1อาจจะเป็นเวอร์3ก็ได้นะเวอร์1จะไม่ทำอะไรเลย นะครับเอ้ยเดี๋ยวคล้ายๆ skin เก่านะเนี่ย เออ อ่ะลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ